สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงทรงกระโปรงนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงาน
ค่ะ
ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
อ่า
ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้าค่ะน้ำหนัก
ค่ะ
สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ สามสิบ บาทนะคะ ในหนึ่งตัวลูกค้าจ๋าอ่าในหนึ่งตัวแต่ว่าเขามีเป็นสองล่าง มีเป็นทั้งกระโปรง มีเป็นทั้งกางเกง ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงทรงกระโปรงนะคะ อ่ะสไตล์แบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะ สไตล์แบบนี้เรื่องไซส์มีค่ะ
อ่าแบบไหนคะพี่แอลค่ะ
มีไซส์เรื่องค้านะโอ้โหเออบอกสวนขึ้นมาเลย
ขาไซ
มีไซส์เรื่องค้าสตาน
ขาไซมาให้เลย
เอาไหมเออค้าไซส์มาลูกค้าจ๋าป้าสวนแป๊บเดียวมีไซส์มาค่ะภาษาโอ้ย
อ่า ป้าสวยมาก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เหมาะกับคนสูงๆแบบพี่แอลมากบอกเลยนะ
ใช่โอ้ยใช่เหรอคะใช่เหรอคะ
พี่แอลด้านหลังไหมนะ
อ๋อก็ได้หน้าก็ได้หลังก็ได้อะไปต่อค่ะ
อ่า อ่ะสวยๆเลิศๆกันเลยทีเดียวต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่แอล
จ้าค่ะมีเยอะไหมคะสามสิบบาท มีกี่ลูกมีกี่ลูกมีกี่ลูก
สามสิบบาท อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าสอง
มีไม่เยอะ มีเอาสองโอ้ยลูกค้าจ๋ามีแค่สองกระสอบเท่านั้น
สอง สอง ไอเป็นบวกตัวนี้เป็นสามอ่ารวมเป็นสามรวมเป็นสามนะคะ
อันอ๋อ เป็นสาม มาเมื่อวานนี้
สดสดร้อนร้อน
ใหม่ๆสดๆร้อนๆสดกว่านี้ก็ปลาที่ตลาดโพแจ้
อ่า ทะเลไทย
ลูกค้าจ๋าอุทะเลไทยก็ได้เด้
ที่ทะเลไทยแล้วนะคะ
ลูกค้าจ๋าถามว่าใหญ่ไหมเป็นเมกาต้องใหญ่ต้องยาวไม่ใช่เด้ลูกค้าจ๋าโบแมนเด้อาจจะมีคนแบบว่าสูงไม่ไม่มาก
อ่า ใช
อาจจะมีค้ามานะลูกค้าจ๋าแต่ลวดลายของเขานี่หลากหลายนะสีพงสีพื้นลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะลูกค้าขาค้ามาเลยขายงขายาวนะคะห้าส่วนหกส่วนอุ้ยสวยอะ
่ อุ้ยสวย ใช่ค่ะ สวยนะ สวยเลยนะคะลูกค้าค่ะป้าต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่เอ๋
ได้เลยอะ สามสิบบาทจ้ะ
สามสิบบาทเราไปขายเท่าไหร่ดีพี่เอ๋ค่ะ
สามสิบบาทเอาเร็วๆเลยหนึ่งร้อย
ตัวละร้อยเนาะ เอา
ลูกค้าจ๋าตัวละร้อยค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนี้สามารถเอาไปอัพทำราคาได้เลยอุ้ยตัวนี้สวยเดี๋ยวจะใส่ให้เดิมเด้อ
อุ้ย พี่แอลดูตัวนี
อุ้ยได้
้
อะ
น่ารักมากเลยนะคะ
เป็นแบบว่า
ลูกค้าค่ะ
แบบพีชมากอะ
เป็นเอวจอมจอม
ได้นะ
เอวจอมจอมขาใหญ่ๆนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะได้เหมือนกันนะ
เอวเล็กๆนะคะ
เป็นพีชพีช
แปลให้ เอวเล็กๆว้าพี่แอลค่ะสวยมาก
เป็นพีชพีชนะคะกล้วยค่ะ สวยอ่ะลูกค้าจ๋านี่ก็เป็นสไตล์แบบนี้นะลูกค้าคะแล้วก็เราจะใส่เข้าไปด้านใน เป็นแหวกข้างด้านข้างนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสามสิบบาทสินค้ามีจำนวนจำกัด
ค่ะ อ่ะ อุ้ย
สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะลูกค้าจ๋าเรือไม่เยอะแล้วนะนะคะลูกค้าคะเรือไม่เยอะแล้ว
สะอาด อ่า ไม่เยอะ ค่ะ
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะลูกค้าจ๋าสวยแท้มา
ให้เร็ว ให้ไวอ่า อุ้ยสวยมาก
ลีตอนไหนไปทุกรอบอะ
อุ้ยอันนี้มันเหมือน
ไปทุกรอบอะอยากใส่ตัวนี้ค่ะกล้วย
คุมๆเนาะ
อุ้ยรวมผ้านะลูกค้าจ๋าเป็นรว่มผ้านะคะอุ้ยใส่ตรง
ใช ค่ะ ผ้าซิ้วผ้าคอตเติ้ลผ้ายืดนะคะลูกค้าค่ะค้ามาให้หมดเลยนะค่ะ
อยากใส่ตัวเนี้ย ค่ะ ใช ค่ะสวยอยากใส่ตัวนี้เป็นฮาวาย
เอา คือหนาลากแท้นะคะเขาเป็นเอวจอมๆนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยเอวจอม
อุ้ยใส่ง่ายๆ เป็นเอวอะไรนะคะ เป็นยังไงคะเอวจำจอม
ๆเอวเล็กๆเอวเล็กๆขาใหญ่ๆหน่อยนะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมาก
อ๋อ อ๋อเอวเล็กๆขาใหญ่ๆคือเอวจอมๆนะคะลูกค้า
สวยสวยสวยนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะนี่ตัวนี้สวยอ่ะสวยเลยอุ้ยตัวนั้นก็สวย
สวยมาก พี่แอลพี่แอลพี่แอล
อุ้ยขอลองหน่อยได้ไหม
พี่แอลค่ะ
อุ้ยสวยมากลูกค้าจ๋าต้นทุนสามสิบบาทลูกค้าจ๋าต้นทุนสา
อ่า
มสิบบาทจ้าลูกค้าจ๋าสามอุ้ยก็สวยค่ะแท้
สามสิบสามสิบเท่านั้น
อุ้ยลองใส่เบิ้งเดี๋ยวบอ
สามสิบเท่านั้นนะ
ถึงสิบ่สูงก็อยากใส่อยู่ได้ลูกค้าจ๋าถึงสีเตี้ยๆก็อยากใส่อยู่
อ่าสวยอยู่พอดีพี่แอลแล้วค่ะตัวนั้นพอดีนะคะพอดี
ไม่ไม่ อันนั้นก็เกินไป
อ่านะคะพอดี
อันนั้นก็เกินไป
เอาสวยมากลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะ
อุ้ยได้ อ่ะ
รับกระสอบรีวิวเลยก็ได้นะคะหรือกระสอบใหม่ก็ได้แต่เหลือไม่เยอะแล้ว
ค่ะ อุ้ยได้อะค่ะกล้วย ใส่สบายสบายลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงที่ไม่มีวันตกเทรนใส่ได้ทั้งปีลูกค้าจ๋าแต่ของเขาเป็นแฟชั่นนะเป็นกางเกงทรงกระโปรงนะคะลูกค้าในหนึ่งตัวมีสองร่างนะคะ
เอา ค่ะ ค่ะ อ่ะ สองล่าง
โอ้สองร่างกับมาเด้อลูกค้าจ๋า
ในหนึ่งตัวมีสองล่างก็มานะคะอุ้ย
ใช่ค่ะราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเกรด A
เกรดเอเลย
นะคะลูกค้าค่ะเกรด A นะมวนนี้เกรด A ลูกค้าจ๋าเกรด A นะคะ
ค่ะ ลูกค้าอาจจะคิดว่าอุ๊ยทำไมตัวใหญ่จังจริงๆเขาไม่ใหญ่นะคะเขาเป็น
บอใหญ่เด้อันนี้เหมือนจะใหญ่
เขาเป็นกางเกงกางเกงกระโปรงนะคะตรงนี้เขาอาจจะบานๆหน่อย
แล้วก็มันเป็นอะไรนะ เป็นกางเกงอย่างเงี้ย
อ่าเอวยังยืดนะคะ
เนี่ยเอวยังยืดลูกค้าจ๋าสวยมากวิ
อ่า นะคะ
detail แบบว่าเลิศมาก
สวยเนาะ
นะลูกค้าค่ะ
ป๊าดพูดนะ
ไม่แบบว่ามีมีเล็กมีใหญ่ค้ากันเนาะแต่ว่าส่วนมากก็จะเน้นเป็นเอวยางยืดอุ้ยแบรนด์บอดี้เบิงเลยลูกค้าจ๋า
อ่ะ อ่ะพี่ทำไมพี่เอ๋วไม่ดู
แบรนด์ไม่ได้ดูแบรนด์เลย
อ่านี่เลยสวย
ดูแค่ความสวยของเขาอะ
เนาะพี่เอ๋วสวยมากอยากได้
เอาไปใส่เองได้ไหมเอฟไปขายเองได้ไหมลูกค้าจ๋ากี่ท่านแล้วคะ
อยากได้เดี๋ยวบอกได้นะคะ
สิบสามจ้า
อ่า
ว้าว
ลูกค้าแสนสามลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกติกาเหมือนเดิมลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วห้ามออกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วห้ามออกอ่าเข้ามาแล้วห้ามออกลูกค้าจ๋ากติกาเหมือนเดิมนะคะลูกค้าค่ะสวยจัง
คือเป็นนักสัน อุ้ย อุ้ยสวยมากลูกค้าค่ะก็เป็นเอวสูงเนาะก็จะเอวประมาณนี้นะคะลูกค้า
อุ้ยดู มันเหมาะกับคนที่ไม่สูงมาก
พูดง่ายๆคือเตี้ยนั่นเองนะคะลูกค้าค่ะ
อ่าประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าพูดให้ถูกๆก็คือเตี้ยค่ะลูกค้าค่ะเอาตัวนี้สวยมาก
ไม่หรอกเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กผู้หญิงน่ารัก
เป็นแบบว่าเป็นรวมผ้าด้วยเนาะจะเนื้อผ้าอะไรก็ขายง่ายนะคะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ
ค่ะ อ่า
มาเมื่อวานนี้เลยเหลือไม่เยอะแล้วนะคะลูกค้าค่ะเหลือแค่สามกระสอบเท่านั้น
อ่า
นะคะลูกค้าค่ะสามกระสอบเท่านั้นนะคะ
ไม่เยอะไม่เยอะอุ้ยสวยแท้ตัวนี้มีระบาย
ชอบเป็นแบบว่าดอกๆนะแต่ชอบดอกๆชอบแบบ
อุ้ยหนูชอบแบบนี้หนูชอบแบบนี้ค่ะพี่เอลค่ะ
ชอบทุกชอบได้ทุกโทนนะแล้วแต่เทศกาลที่เราจะใส่นะ
สวยเลยนะคะลูกค้าคะ
พูดถึงว่าดอกๆแบบนี้เราก็ใส่ได้ทั้งปีนะแล้วแต่ลูกค้า
ได้ได้เหมือนกัน
อ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Forever นะคะลูกค้าค่ะ
อ่าตัวนี้มันจะทำให้ขาเราเล็กลง
ใช่เหรอคะ
เพราะมันเป็นลายตรงลงตรงลงนะคะ
อ๋ออุ้ยดอกพอไหมลูกค้าจ๋า
อ่ะ สวย
ดอกพอไหมคะลูกค้าค่ะดอกใหญ่ๆแบบนี้มีมาดอกเล็กดอกใหญ่มีมาลูกค้าจ๋าคะมาเลยนะคะ
ค่ะ เอาคืองามเถอะ
เอาที่โหลดแชร์คือกัน
สวยมากลูกค้าต้นทุนสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเท่านั้น
สวยๆยั่ว
ต่ำๆเอาแปดสิบก็ได้สองตัวร้อยห้าสิบอันนี้ต่ำเลย
ๆส่วนมากลูกค้า ลูกค้าบ้าก็ไปขายหนึ่งร้อย
สองร้อยค่ะหนูเห็นขายสองร้อยค่ะพี่เอ๋ค่ะ
แต่ว่าบางคนเขาเอาไปขึ้นใส่หุ่นก็ลูกค้าค่ะร้อยแปดสิบนะคะ
อ่าใช่
ลูกค้าจ๋าก็แล้วแต่ตลาดแล้วแต่ลูกค้านะ
ค่ะ
นะลูกค้าขาถามว่าขายหนึ่งร้อยได้ไหมขายได้
ได้เหมือนกัน
ขายร้อยแปดสิบได้ไหมขายได้
ได้เหมือนกันนะคะ
ต้นทุนสามสิบบาทลูกค้าเอาไปขายสามสิบห้าบาทก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกแต่ไม่แนะนำนะ
โอ้ย ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ไม่แนะนำนะคะ ลูกค้าขาแนะนำเป็นตัวละหนึ่งร้อยนะคะ
หนูไม่เอากำไรเยอะกับพี่เอ๋หนูขายสามสิบเอ็ด
โอ้พี่ขายสามสิบห้าก็พอ
สามสิบเอ็ดบาทนะคะ
อ่ะเพราะซื้อเยอะไงซื้อทีละสิบกระสอบจะมีราคาที่ลดพิเศษนะคะ
อ่า น่าด้วยค่ะใช
อุ้ยสวยแท้
่ค่ะอุ้ยสวย
อ่ะ
ทำไมหนูชอบลายนี้
สันๆก็มี อ่ะแม่เสียสาวลูกค้าจ๋าแม่เสียแม่เสียแบบนี้เราก็มีมานะคะ
อุ้ยแบบหรูๆเลิศๆแพงๆอย่างนี้ก็มีนะคะลูกค้าค่ะ
แต่ว่าเกงแบบนี้แพงนะเลิศนะ
ใช
ใส่แล้วหรูนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็เกรดเอแห้งเถอะ
่ค่ะ สวยเนาะ
อุ้ยตัวนี้มีเป็นแฝดเปลี่ยนตัว
ผ้าค่อนข้างใหม่สะอาด เห็นอยู่
เอ้นี่ อันนี้มีเป็นแฝดไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
เห็นอยู่เห็นแบบๆนะคะลูกค้าค่ะไปแล้วนะคะ
อ่ะมีเป็นแบบว่าแพ็คคู่เราก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าแพ็คคู่เราก็มีมานะคะ
ว้าวพี่นาอุ้ยนี่อันนี้เหมาะกับพี่เอ๋วมากเลยอ่ะ
สวยเนาะเป็นเป็นเป็นสามระบบลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงทรงกระโปรงแถมอัดพิษตัวนี้น่าจะขายได้ประมาณสองพันนะลูกค้า
พี่เอ๋วค่ะ อ่ะ โอ้ พี่เอ๋ว
งามเลยมันแบบว่าสามคุณสมบัติสวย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 ตัวนี้สวย
ค่ะ อ้าวดู present ของตัวเองไปก่อนค่ะพี่เอ๋วค่ะ
สวยค่ะลูกค้าจ๋าสวยสวยอ่ะอันนี้ขอสะบัดต่อนิดนึง
สวยแฮง ไม่รอแล้วนะนะลูกค้าค่ะ
ไม่เครียดนะลูกค้าจ๋าพูดผิดพูดถูกพูดตกไทยตกเล่าต้องขออภัยลูกค้าจ๋า
ขออภัย อ่า
อ่าไม่เครียดนะลูกค้าค่ะไม่ถูกหวยก็เครียดพอแล้วนะลูกค้าค่ะไม่เครียดนะคะ
พูดไทยถูกพูดไทยผิดขออภัยนะคะ
ใช่ค่ะกล้วย
พอดีตอนเรียนเอาไก่แลกออกค่ะค่ะ
อ่ะดอกดอกบ้างค่ะกล้วยดอกค่ะ
ป๊าด
ดอกค่ะกล้วย
ดอกจังไหนคือสดแห้ง
ดอกค่ะ
หนูเห็นแล้วหนูเห็นมะพร้าว
ดอกค่ะอันนี้เป็นของฮาวายนะเนี่ยนี่จริงๆด้วยอันนี้เป็นของแบรนด์ของฮาวายนะคะลูกค้าค่ะเป็นของฮาวาย
หนูเห็นมะพร้าวแวบๆไม่คือเขาใส่ยังไงคะพี่เอ๋
โอ้แต่ว่าแต่ว่าไทยแลนด์ค่ะกล้วยกล้วยค่ะฮาวายเป็นของไทยแลนด์ค่ะ
คือเขาใส่ยังไงนะคะ
ไม่ใส่แบบนี้เนี่ยจับแบบนี้จับมาแบบนี้แล้วใส่สินี่แล้วก็ผูกค่ะ
อ๋อ อุ้ยบ่รอดดอกอยู่ใส่ล่ะ
จับส้นใส่กันค่ะลูกค้าจ๋า
บ่แล้วดอกมื้อนี้
อ่ะลูกค้าจ๋าเรื่อง made in เราไม่ได้ระบุนะลูกค้าจ๋าเหมือนตัวสีแดงนี้นะคะลูกค้าขาเป็นฮาวาย
ค่ะ
made in Thailand ค่ะลูกค้าจ๋าโอ้
อ่า
made in เราออนไลน์ทั่วโลกนะ
ป้าพี่เอ๋วนี่
ทั่วโลกเลยนะคะลูกค้าป้าสี
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะป้าคุณอ่ะเดี๋ยวรื้อให้
ป้าดโปลูกค้าจ๋าสะออนสะออนสีค่ะลูกค้าค่ะสะออนสีแต่พื้นพื้นก็สวยนะ
รื้อถึงข้างล่างให้เลย สวยมาก ใช่ค่ะ
เรียบๆเราก็ได้นะพูดถึง
แบบเรียบๆก็สวยแบบสีๆก็สวยนะคะป้าพี่เอาอียังนี่อียังนี่
ใช่ค่ะ แล้วแต่ตลาด เจอฮาวายพี่ไป
ป้า
เจอฮาวายแล้วจะรู้สึก
นึกว่าอยู่นึกว่าอยู่สวนนงนุชนะลูกค้าค่ะป้าสวนดอกไม้
สวนดอกไม้
สวนดอกไม้ค่ะลูกค้าค่ะ
ไม่ต้องเจอต้องเจอตัวที่พี่ใส่ตอนนี้ก่อน
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่คนสูงสูง
ยังไม่จบอีกใช่ไหมคะพี่เอ๋
คนสูงสูงใส่แบบตัวนี้สวยมากอะลูกค้าจ๋าสวยมากอะ
เนาะ แต่ได้หมดทุกวันนี้เขามีส้นทรงส้นสูงใส่ได
ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้เราประมาณการลูกค้าจ๋าน่าจะเหลืออยู่ประมาณห้าสิบเก้าตัวเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
้นะคะ ขอแจม อ่ะ ป้านึกว่าจะสวนนงนุชลูกค้าค่ะ สี่
อ่ะโอเค ลูกค้าจ๋าทัวร์รายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงทรงกระโปรงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ สามสิบบาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคจะเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ